บูชานะครับ ก็ได้น้อมอัญเชิญพระพุทธปฏิมาขึ้นประดิษฐานแล้วนะครับ ขอให้สาธุชนทุกท่านได้สาธุพร้อมๆกันครับ สาธุนะครับ
นี่องค์ที่สามเดี๋ยวสักครู่
ขออนุโมทนานะครับใน บุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันนะครับ เป็นสักขีพยานนะครับ จดจำวินาทีบุญกุศลนี้นะครับ ที่เราทั้งหลายนั้นได้มองนะครับ การน้อมอัญเชิญองค์พระพุทธปฏิมาขึ้นประดิษฐานบนยอดพระมหาเจดีย์นะครับ การที่เราทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในบุญกุศลในวันนี้นะครับ พระพุทธปฏิมาถูกน้อมนำขึ้นสู่ที่สูงนะครับ ดวงของเราทั้งหลายก็จะได้สูงตลอดปี ดวงของเราก็จะได้ดีตลอดไปนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณครับ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเปรมก็
โดยพระพุทธปฏิมาองค์ที่หนึ่งนะครับที่ได้น้อมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นพระพุทธบูชานั้นนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเปรมส่งให้พี่ ได้ อืม
เป็นพระพุทธปฏิมาในสมัยอู่ทองนะครับ
อืม ได้ แต่แต่นี่องค์องค์ที่สามอะได้องค์ที่สองได้แป๊บหนึ่ง
และองค์ที่สองนะครับที่ได้น้อมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นธรรมบูชานั้นเป็นพระพุทธปฏิมาในสมัย
องค์ที่หนึ่งไม่ไม่ เปรมไม่ทันในมอง ก็เอาเอาองค์ที่สองกับองค์ที่สามนะ
เชียงแสนนะครับ และในส่วนองค์ที่สาม ที่ได้น้อมอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเพื่อถวายเป็นสังฆบูชานั้น เป็นพระพุทธปฏิมาในสมัยสุโขทัยครับ ทั้งสามสมัยนะครับ โดยที่เรามีเคล็ดนะครับ วันนี้นะครับทุกคนได้มาร่วมกันอัญเชิญทองแสนสุขขึ้นประดิษฐานบนยอดพระมหาเจดีย์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุ
ปัญญาลาจ๋า ฮะนี่ไงได้ละ
สาธุชนนะครับ ปล่อยสายสิญจน์นะครับ ปล่อยสายสิญจน์นะครับ
มาปล่อย ปล่อยปล่อย
นับเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ของพวกเราทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมกันจดจารึกวินาทีที่ องค์พระพุทธปฏิมานั้นขึ้นประดิษฐานบนยอดพระมหาเจดีย์นะครับ
ขอรองเท้าอาจารย์หุ้นโซ่ไม่เป็นไร
คุณ คุณช่วยม้วนมาที ช่วยม้วนมาที ม้วนม้วน
อุ้ยขอโทษขอโทษ
ขณะนี้พระพุทธปฏิมาองค์ที่หนึ่งนะครับได้ถูกอัญเชิญขึ้นแล้วนะครับ พระพุทธปฏิมาปาง พระพุทธปฏิมาองค์ที่หนึ่งได้ถูกอัญเชิญขึ้นแล้วนะครับไปถึงสถานที่ที่จะประดิษฐานแล้วนะครับสาธุชนสาธุครับ
นี่อัญเชิญไปหมดเลยเหรอพี่
นั้นนะครับนับเป็นโอกาสมงคลนะครับโอกาสดีของพวกเราสาธุชนคนไทยในเขตวัฒนาที่ได้เดินทางมาบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันวิสาขบูชาณวัดธาตุทองในวันนี้นะครับ การสุดท้ายของค่ำคืนนี้นั้นนะครับได้รับเกียรติ จากพระดังกั้นอโศโกมาลิกนะครับจะออกแสดงปาฐกถาธรรมเฉลิมฉลอง